ไอ้รถมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับ มันอ๋อแหมมันหล่อจริงๆนะ ขับขี่ไปไหนนี่มันก็เท่นะครับ แล้วมันเป็นบิ๊กไบค์คันใหญ่โตเนี่ย เสียงมันก็บึ้ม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 เลยนะฮะ แล้วมันก็เร็วมากซะด้วยนะครับ ขับขี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ให้มากที่สุดนะครับ ก็ อย่าเร็วจนเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะฝนตกนะครับ มันไม่คุ้มกันเลยถ้า จะเกิด อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะแต่ก็ขับขี่กันอย่างระมัดระวังนะครับ ส่วนเรื่องความชอบก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนจะชอบ chopper Bobber Harley Triumph นะฮะ หรือจะทรง touring ก็ตามแต่จะสะดวกเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับรถคันที่ท่านสนใจนะครับ ไอ้รถมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับ มันอ๋อแหมมันหล่อจริงๆนะ ขับขี่ไปไหนนี่มันก็เท่นะครับ แล้วมันเป็นบิ๊กไบค์คันใหญ่โตเนี่ย เสียงมันก็บึ้ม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 เลยนะฮะ แล้วมันก็เร็วมากซะด้วยนะครับ ขับขี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ให้มากที่สุดนะครับ ก็ อย่าเร็วจนเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือ